ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกลับมาเจอกันอีกแล้วกับมัสวีค่ะ วีก็จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องแอร์นะคะ ที่น้องคนหนึ่งนะคะถามเข้ามาว่าทำไมแอร์กาตาร์ไม่ค่อยโพสต์รูปลง social media เลยค่ะพี่วี โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะวีก็จะมาตอบคำถามคำถามนี้ แล้ววีคิดว่ามันมันเอ่อเป็นประโยชน์มากนะคะสำหรับการที่เอามาแชร์ให้หลายๆคนเนี่ยได้รู้เหมือนกันเนาะซึ่งไม่ได้ตอบแบบว่าเอ่อเฉพาะคนคนเดียวนะคะ คือสาเหตุที่แอร์กาตาร์เนี่ยไม่โพสต์รูปลง social media เพราะว่าเขาห้ามค่ะทุกคนก็คือบริษัทนะคะมี policy ของ social media นะคะที่ลูกเรือเนี่ยไม่สามารถโพสต์รูปอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับบริษัทนะคะลง social media ได้เลย เพราะตรงเนี้ยใครก็รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันไปไวมาไวคือเหมือนกับว่าบริษัทเขาก็จะแคร์ในเรื่องของ image เขานะคะแล้วก็แคร์ใน reputation ของ Qatar Airways นะคะเขาก็เลย control ให้ลูกเรือเนี่ยโพสต์ห้ามโพสโซเชียลมีเดียเลยนะคะ คือตอนที่สมัยที่วียังอยู่เนี่ยมันสามารถโพสต์ได้แต่ว่าเป็นโพสต์ที่ เอ่อเรียบร้อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนมากเนี่ยที่เห็นคนที่ออกมาทำคลิป YouTube หรือว่าออกมาโพสต์รูปใส่ยูนิฟอร์ม ส่วนมากออกจากแอร์แล้วทั้งนั้นค่ะทุกคน เพราะว่า ตอนที่ยังเป็นแอร์เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยโพสต์กันหรอก เพราะกลัวโดนไล่ออกค่ะทุกคน เพราะว่ากฎข้อนี้หนักมากๆถึงขั้นที่ว่าโดนไล่ออกเลยทีเดียวนะคะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่ามันเป็นกฎของเขาว่าเขามี มาตรการหรือเขาเรียกว่ากฎเกณฑ์หรือว่าอะไรก็ตามแต่เขากลัวลูกเรือจะไปทำแบบว่าเสียเสียหายหายกับชุดยูนิฟอร์มนะคะทุกคนเขาก็เลยไม่ให้โพสโซเชียลมีเดียเลยค่ะสายการบินกาตาร์มีกฎเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียที่เคร่งมากๆนะคะ แล้วก็มีหลายคนเนี่ยโดนไล่ออกเพราะโซเชียลมีเดียมาเยอะแล้วทุกคน เออ แล้วแบบในบางเคสอะแค่ไปกดไลค์กดแชร์ของคนที่เออเรารู้สึกว่ามันคือมันมันเป็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับลูกเรือเขาอะลูกเรือไปกดไลค์กดแชร์บางอัน หรือว่าแม้กระทั่งว่ากดคอมเมนต์นะคะ ก็มีสิทธิ์โดนไล่ออกได้นะคะ ทุกคนก็เลยคนที่เป็นแอร์เนี่ยก็เลยไม่ค่อยจะทำอะไรเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียเลย เพราะเขามีแบบว่าแบบทั้ง department น่ะเป็น department ที่มาคอยจับผิดลูกเรือเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราในสมมุติในโปรไฟล์เรานะคะ มีรูปยูนิฟอร์มถูกปะแล้ว เราก็โพสต์รูปบิกินี่ไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าเขาจะถือว่าเราเนี่ยเป็นหน้าเป็นตาของบริษัท ซึ่งจะไม่สามารถที่จะโพสต์ได้เลยค่ะทุกคน ถ้าเขาหาเจอแล้วเขารู้ว่าเราเนี่ยทำงานกับ Qatar Airways นะ you เนี่ยเป็นลูกเรือของฉัน you ทำงานภายใต้การดูแลของฉัน แล้ว you ยังไม่ทำตามกฎบริษัท bye มาสลามา เด้งนะจ๊ะ คือเขาก็จะส่งเรากลับบ้านได้ค่ะทุกคน ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเพื่อนวีก็โดนมาแล้วค่ะทุกคน โดนมากับตัว ซึ่งเดี๋ยวจะขอยกเอาตัวอย่างของเพื่อนมาเล่าให้ฟังละกัน ซึ่งเพื่อนนะคะดันไปคอมเมนต์ คอมเมนต์ที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า แต่เขาก็ไม่ได้คอมเมนต์แย่นะ แต่แต่เผอิญว่าไปคอมเมนต์เกี่ยวกับโพสต์ที่เกี่ยวกับ Qatar Airways เป็นการเอ่อเป็นการแสดงความคิดเห็นนะคะ แล้วคือไปเจอคนไม่ดีค่ะทุกคน ซึ่งยิ่งโซเชียลมีเดียมันเป็นอะไรที่มันกว้างแล้วมันก็ไปเร็วมาก โดน report ค่ะทุกคน ก็คือคนที่ report นี่ก็แบบใจร้ายมากๆทุกคน เออ คือแบบว่าจริงๆแล้วเขาก็แคปหน้าจอค่ะ แล้วก็ report แล้วก็ส่งเข้าไป management แล้วเพื่อนก็โดนเรียกไปนะคะ คือโดนเรียกไปเข้าไปที่ออฟฟิศนะคะ ไปคุยกับฝ่าย management นะคะ เขาก็บอกว่ามันเป็นจุดที่ you ไม่ควรจะไปทำก็โดนช็อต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 มาว่าไม่ควรจะไปโพสต์ไม่ควรจะไปแสดงความคิดเห็นอะไรเลยเกี่ยวกับบริษัท you ทำงานกับบริษัทเราแบบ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 คือก็โดนด่ามานะคะ จากบริษัทแล้วก็ โดนสุดท้ายคิดว่าจะโดน warning letter นะคะ แต่เอาจริงๆแล้วก็คือโดนไล่ออกไปเลยค่ะทุกคน ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆนะคะกับ Qatar Airways ค่ะ นั่นก็เลยมันก็เลยเป็นอะไรที่ทำให้คนที่เขาอยู่ในกาตาร์หรือว่าเป็นแอร์อยู่เนี่ยจะไม่ค่อยโพสอะไรเลย แม้กระทั่งรูปยูนิฟอร์มก็ตามนะคะทุกคน ซึ่งเขาก็จะค่อนข้างกลัวกับกฎนี้อยู่เหมือนกันนะคะ เพราะคนโดนไล่ออกเยอะมากๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนาะใครที่แบบว่าอยากจะไปสมัครแอร์ได้รู้ในในจุดๆนี้ด้วยนะคะ อาจจะมีภาพวาดฝันไว้ว่าเฮ้ยถ้าฉันไปสมัครแอร์ฉันจะได้ใส่ชุดสวยๆ ฉันจะโพสต์ลง Instagram Facebook หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันเป็นกฎที่มันค่อนข้างจะ tight มากๆนะคะ แตกต่างบอกเลยว่าแตกต่างกับสายการบินด้านข้างเรานะคะสายการบินเพื่อนบ้านเรานั่นก็คือสายการบิน Emirates นะคะซึ่งตรงนี้ Emirates เนี่ยเขาสามารถโพสต์ได้เลยจ้า you จะโพสต์รูปคือคือ Emirates เนี่ยเขาจะคิดต่างเขาจะคิดว่าเอออันนี้เป็นการที่แบบโปรโมทสายการบินด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ you ก็สามารถโพสต์รูปยูนิฟอร์มลงไปในโซเชียลมีเดียได้นะคะ แต่ว่ากาตาร์ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาห่วงในเรื่องของ reputation นะคะ เพราะมันเคยมีลูกเรือบางกลุ่มที่เอารูปไปทำเสียหายหายนะคะ ทุกคนมันก็เลยทำให้เขาตั้งกฎกฎนี้ขึ้นมาค่ะทุกคนอ่ะมันก็เลยแตกต่างกันแต่ละสายการบินก็มี policy ที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งใครอยากจะแบบว่าใส่ชุดสวยๆยูนิฟอร์มแล้วอยากจะโพสต์รูปนะคะ ไปสายการบินเพื่อนบ้านเราดีกว่านะคะทุกคน อันนั้นเราจะทำแบบไหนก็ทำได้นะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนมันก็เลยเป็นที่มาของคำตอบนี้นะคะว่าสายการบินไม่ให้นะคะ ไม่ให้โพสต์รูปอะไรก็ตามเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียนะคะ ซึ่งก็รู้สึกว่าไม่ใช่แค่ Qatar Airways นะคะสายการบินดังๆ อย่างเช่นสายสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เขาก็ไม่สามารถโพสต์ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เท่าที่รู้มาเนาะเออแต่ว่าถ้าเป็นสายการบินอื่น อย่างเช่นสายการบินในประเทศเราอาจจะโพสต์ได้ ซึ่งตรงนี้วีก็ไม่รู้ไม่เคยทำกับสายการบินนั้นนะคะ ลองแบบว่าเออหาซอสดูนะคะ หาแบบเพื่อนที่อยู่ที่นั่นแล้วลองถามอะไรเกี่ยวกับ โซเชียลมีเดีย policy ดูนะคะ จะได้รู้ว่าเอ้ยถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราสามารถจะโพสต์รูปได้อย่างเสรีหรือเปล่าหรือว่าเราแบบเราจะโดนห้ามโพสต์เราจะโดนห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อก็ลองดูนะคะทุกคนวันนี้ค่ะ ก็มาตอบคำถามคำถามนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ใครหลาย ๆ คนนะคะ และก็ถ้าอยากจะถามอะไรเข้ามาอีกถามวีมาได้เลยเนาะแล้ววีจะมาตอบให้ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ขอตัวไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย